ก่อนซื้อลอตเตอรี่หลายคนชอบทำบุญเสริมดวง เพื่อเรียกโชคเรียกลาภลองดูทริคเหล่านี้ที่ทั้งสายมูและสายบุญนิยมกัน 1. ถวายน้ำเปล่าหรือของเย็นให้ศาลเจ้าที่ เชื่อว่าเป็นการมอบความเย็นกายเย็นใจ เรียกโชคดีให้เข้ามาในชีวิต การถวายน้ำเปล่าหรือของเย็นให้ศาลเจ้าที่ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดเสริมโชคลาภที่สายมูนิยมทำก่อนซื้อลอตเตอรี่ เพราะเชื่อว่า เพราะอะไรถึงต้องถวาย น้ำเปล่าหมายถึงความบริสุทธิ์สดชื่นเย็นกายเย็นใจ ของเย็นเช่นน้ำหวานเย็นน้ำอัดลมเย็นเย็นเชื่อว่าจะช่วยคลายร้อนให้เจ้าที่เจ้าทางทำให้ท่านเมตตาเปิดทางโชคลาภ ควรถวายอย่างไรให้ปัง 1. เตรียมน้ำเปล่าหรือน้ำเย็น1ขวด แช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งยิ่งดี 2. จุดธูป5ดอก หรือ1ดอกถ้าอยู่คอนโด สถานที่จำกัด 3. ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางโชคดี เงินทองไม่ติดขัด 4. กล่าวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วพูดว่า ข้าพเจ้าขอนำของเย็นมาถวายเพื่อความสบายของท่าน ขอให้ท่านเมตตาเปิดทางโชคลาภให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ทำเวลาไหนดีที่สุด เช้า 7.00 ถึง 9.00 น.หรือก่อนออกไปซื้อลอตเตอรี่ ทิปพิเศษ ถ้ามีดอกไม้ขาวหรือพวงมาลัยเล็กๆไปวางเพิ่มจะยิ่งเสริมความมงคล 2. ทำบุญกับคนพิการคนยากไร้หรือมูลนิธิเด็ก การให้โดยไม่หวังผลช่วยเสริมบารมีให้รับโชคก้อนใหญ่ การทำบุญกับคนพิการคนยากไร้หรือมูลนิธิเด็กเป็นการทำบุญที่ช่วยเสริมดวงในด้านโชคลาภและการเงินตามความเชื่อสายมู โดยเฉพาะการให้โดยไม่หวังผลคิดถึงความสุขและความต้องการของผู้อื่นก่อนตัวเอง เชื่อว่าเป็นการเสริมบารมีและทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น นี่คือวิธีการทำบุญที่สามารถช่วยเสริมโชคลาภได้ 1. ทำบุญให้กับคนพิการ การบริจาคเงินหรือซื้อของใช้จำเป็นเช่นเสื้อผ้าอุปกรณ์การช่วยเหลือผู้พิการ ไม้เท้า รถเข็น เพื่อช่วยเหลือให้ชีวิตของพวกเขามีความสะดวกสบายขึ้น อีกหนึ่งวิธีที่ดีคือการช่วยเหลือในมูลนิธิที่ดูแลผู้พิการ หรือการมอบเวลาของเราให้กับผู้พิการในกิจกรรมต่างๆ 2. ช่วยเหลือคนยากไร้ การบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค หรือการบริจาคเงินสดให้กับมูลนิธิที่ดูแลคนยากไร้ การทำบุญแบบนี้จะเสริมให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง มีความมั่นคงทางการเงิน 3. บริจาคให้มูลนิธิเด็ก การบริจาคเงินหรือของเล่นเพื่อเด็กที่ด้อยโอกาส หรือบริจาคทุนการศึกษาให้เด็กๆที่ยากจนจะช่วยให้เด็กเหล่านั้นมีโอกาสเติบโตเป็นคนดีและมีอนาคตที่สดใส การทำบุญนี้ยังช่วยเสริมความเจริญในชีวิตของเราเองด้วย วิธีทำให้ได้ผล ตั้งจิตอธิษฐานให้บุญกุศลนี้ส่งผลต่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่เพียงแค่ขอพรเรื่องโชคลาภแต่ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพียงแค่มีความตั้งใจที่ดีในการช่วยเหลือผู้อื่นก็เพียงพอแล้ว เวลาในการทำบุญ สามารถทำได้ทุกวันแต่มักจะดีเมื่อทำในวันเกิดหรือช่วงวันสำคัญเช่นวันพระหรือวันส่งท้ายปีเก่าเพื่อเปิดโอกาสรับโชคลาภในปีใหม่ 3. ปล่อยปลาไหล9ตัว ปล่อยสัตว์ตามวันเกิด เช่นปล่อยเต่าเพื่อความมั่นคงปล่อยปลาไหลให้เรื่องติดขัดลื่นไหล โชคลาภไหลมา การปล่อยปลาไหล9ตัวหรือปล่อยสัตว์ตามวันเกิดเป็นเคล็ดลับสายมูยอดฮิตที่เชื่อกันว่า ช่วย แก้เคล็ดเสริมโชค และเปิดทางให้ชีวิตราบรื่นโดยเฉพาะก่อนวันเลขออกคนมักนิยมทำเพื่อเสริมดวงลาภแบบเน้นๆ 1. ปล่อยปลาไหล9ตัว ความหมาย ปลาไหลหมายถึง ความลื่นไหล ไม่ติดขัดเสริมให้การเงินคล่องมือ เลข 9 เป็นเลขมงคลหมายถึงความก้าวหน้า วิธีปล่อย ควรเป็นปลาไหลที่ยังมีชีวิตแข็งแรง และปล่อยลงในน้ำธรรมชาติที่ไหลเวียน เช่นคลองแม่น้ำ หลีกเลี่ยงแหล่งน้ำปิด กล่าวอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทาน ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าราบรื่น ปราศจากอุปสรรคเงินทองไหลมาเทมา เคล็ดลับทำให้บุญส่งแรง ทำในวันพระหรือก่อนวันเลขออก1วัน ไม่ควรทำเพียงเพื่อหวังเลข ให้ตั้งใจว่าทำเพื่อปลดปล่อยชีวิตสัตว์ หากได้โชคจริงแนะนำทำบุญต่อยอด เช่นปล่อยปลาอีกครั้งหรือบริจาคเงิน 4. ถวายสังฆทานของใช้เกี่ยวกับการรักษาโรค เช่นยาสามัญประจำบ้านหน้ากากอนามัยเป็นการเสริมสุขภาพและโชคทางการเงิน การถวายสังฆทานของใช้เกี่ยวกับการรักษาโรค เป็นการทำบุญที่เน้น เสริมสุขภาพโชคลาภและต่ออายุ ตามความเชื่อสายบุญสายมูโดยเฉพาะช่วงก่อนซื้อลอตเตอรี่ หรือในเวลาที่รู้สึกติดขัดในชีวิต ทำไมต้องถวายของเกี่ยวกับการรักษาโรค เชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมให้ชีวิต ไม่เจ็บไม่จน หากทำด้วยจิตเมตตาจะช่วยเปิดทางให้โชคลาภและเงินทองไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทิป หากถวายเป็นถังสังฆทานยาสำเร็จรูปควรเลือกแบบที่มีคุณภาพจริง หรือจัดเองจะตรงใจพระและได้อานิสงส์เต็มๆ วิธีถวายให้ได้บุญแรง 1. ถวายที่วัดโรงพยาบาลสงฆ์หรือพระที่อาพาธ 2. ขณะถวายตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยโชคลาภไหละมาเงินทองไม่ขาดมือ 3. อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อปลดปล่อยอุปสรรคต่างๆ ทำวันไหนดี วันพระ วันเกิด หรือก่อนวันเลขออก 1-2 วัน 5. ไหว้ขอพร พ่อปู่แม่ย่าพญานาค หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นด้านโชคลาภ การไหว้ขอพร พ่อปู่แม่ย่าพญานาค หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นด้านโชคลาภ เป็นหนึ่งในเคล็ดลับสายมูยอดนิยมก่อนวันเลขออก เพราะเชื่อว่าท่านเมตตาให้โชคใหญ่ โดยเฉพาะผู้ศรัทธาและมีจิตตั้งมั่น ทำไมต้องไหว้พญานาค พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งทรัพย์สินโชคลาภความมั่งคั่ง เชื่อว่าผู้ศรัทธาจริงตั้งใจดีจะได้รับพรโดยเร็ว หลายคนถูกเลขหลังไหว้หรือฝันเห็นพญานาคแล้วได้เลข ของไหว้ยอดนิยม น้ำเปล่า น้ำแดง น้ำเขียว กล้วยน้ำผึ้งข้าวตอกดอกไม้ขาว ธูป9ดอกหรือ 16 ดอก แล้วแต่คาถาและความเชื่อ พวงมาลัยหรือผ้าสีเจ็ดสี คาถาขอพรพญานาค แบบย่อเข้าใจง่าย นะโม3จบ แล้วกล่าวว่า ลูกขอถวายของไหว้บูชาพ่อปู่แม่ย่าพญานาคทั้งหลาย ขอเมตตาเปิดทางโชคลาภเงินทองความสำเร็จและความสุขแก่ลูกด้วยเทอญ อย่าลืม หลังขอพรให้อธิษฐานขอเลข ถ้าจะซื้อเลขโดยบอกชัดๆว่า หากลูกมีโชคขอให้ท่านส่งเลขมาในความฝันหรือให้เห็นเลขที่ชัดเจนลูกจะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อ ทิปทำก่อนวันเลขออก 1-2 วัน หากฝันเห็นพญานาคหรือเห็นเลขควรนำมาใช้แต่อย่าลืมทำบุญตอบแทน เชื่อจริงศรัทธาจริงบุญแรงจริง 6. เติมน้ำมันตะเกียง ถวายแสงสว่าง ช่วยเปิดทางให้โชควิ่งเข้าไม่สะดุด เสริมดวงเรื่องทรัพย์แบบสว่างไสว ทำไมต้องถวายแสงสว่าง แสงสว่างเท่ากับปัญญา ความรู้แจ้ง ทางออก ตามความเชื่อโบราณการถวายไฟหรือแสงจะช่วยให้เรื่องเงินโชคการงานความรัก เปิดทางสว่างทาง ใช้สะเดาะเคราะห์และเสริมพลังบุญในจิตใจ วิธีการเติมน้ำมันตะเกียง 1. ไปที่วัดที่มีตะเกียงน้ำมันพระประธาน 2. เตรียมน้ำมันตะเกียง หรือตามที่วัดจัดไว้ 3. ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเติมน้ำมัน ขอแสงสว่างแห่งธรรมนี้จงส่องนำทางชีวิตให้พบความโชคดี ความร่ำรวยความสำเร็จทั้งปวง 4. เติมน้ำมันลงในตะเกียงอย่างตั้งใจ อย่าทำลวกๆ หรือทางเลือกอื่น ถวายหลอดไฟ เทียนไฟฟ้า หากอยู่ไกลวัดหรือไม่มีเวลาสามารถซื้อหลอดไฟหรือเทียนไฟฟ้าไปถวายวัดได้เป็นการถวายแสงเช่นกัน เหมาะมากในช่วงเทศกาลเช่นปีใหม่วันพระใหญ่ เคล็ดเสริมพลังบุญ ทำในวันเกิดวันพระหรือก่อนหวยออก 1-2 วัน ถ้าได้โชคหรือเลขเด็ดหลังจากนี้ ควรกลับไป เติมน้ำมันตะเกียงอีกครั้ง หรือถวายหลอดไฟเพิ่มเพื่อต่อบุญ คาถาขอพร แบบง่าย ด้วยแสงสว่างที่ลูกได้ถวายนี้ขอให้ชีวิตลูกเจริญรุ่งเรือง สว่างไสวมีโชคลาภเงินทองความสำเร็จเข้ามาไม่ขาดสายเทิน